คุณผู้ชมครับกลับมาที่ศาลอาญาอีกครั้งนะฮะ ผล การพิพากษานะครับเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะวันนี้เป็นการอ่านคำพิพากษาใน คดีที่กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการ แห่งชาตินะฮะหรือว่านปช.หรือว่าย้อนไปเมื่อปี 2550 ในขณะนั้นก็เป็นกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้าน เผด็จการนะครับขับไล่เผด็จการนะฮะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2550 นะครับช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะผมขึ้นไป ฟังการอ่านคำพิพากษาในที่สุดศาลก็พิพากษาแล้วนะครับว่าจำเลยนะครับทั้ง ที่เป็นจำเลยตามคำพิพากษา ตั้งแต่จำเลยที่1นะฮะจนถึงจำเลยที่7นะฮะมีความผิด ให้จำคุกนะจำเลยคนละ2ปี8เดือนตามคำพิพากษาของชั้นอุทธรณ์นะครับโดย ใน ชั้นฎีกาเองศาลชี้ว่าจำเลยนะครับมีการกระทำความผิดที่ร้ายแรงไม่สามารถรอการลงโทษได้ศาลก็พิจารณาตามกระบวนการและก็ตามพยานหลักฐานที่ทางชั้นอุทธรณ์ได้นำขึ้นมาในกระบวนการของชั้นฎีกานะครับก็เป็นข่าวล่าสุดที่จะแจ้งให้กับพี่น้องที่ติดตามการรายงานสดได้รับทราบนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่บรรยากาศที่ศาลก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับก็มีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาปักหลักนะรอรายงานข่าวแล้วก็จะรอฟังแกนนำอีกบางส่วนนะครับที่ เดี๋ยวจะลงมาให้ข้อมูลกับ สื่อมวลชนที่รอติดตามการรายงานข่าวแล้วครับโดยเฉพาะคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งวันนี้เดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้ขึ้นไปฟังคำพิพากษาก็ยืนยันนะครับว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาในวันนี้ก็เป็นการ พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์นะครับนั่นคือให้จำเลย จำคุกจำเลยคนละ2ปี8เดือนนะครับไม่รอการลงโทษนั่นก็คือไม่รอลงอาญา แล้วหลังจากนี้นะยังอยู่ในห้องพิจารณาคดีนะครับซึ่งจะเป็นกระบวนการที่ จะเป็นกระบวนการด้านเอกสารนะฮะที่จะ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อว่าหลังจากกระบวนการ เรื่องของเอกสารเรียบร้อยแล้วก็คงคิดว่าจะเป็นการคุมตัวนะครับแกนนำนปช.ไม่ว่าจะเป็นคุณวีรการมุสิกพงศ์นะครับนายแพทย์เหวงโตจิราการนายวิภูแถลงวัฒนภูมิไทยรวมถึงนายณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งคาดว่าจะเป็นในช่วงเย็นที่จะ ได้ เคลื่อนตัวกันไปนะครับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพโดยเฉพาะเรื่องของการ ดำเนินคดีนี้ เองก็ศาลเองก็ได้ชี้แล้วนะครับว่ากระบวนการที่ นำการชุมนุมตั้งแต่ปี 2550 มีความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการที่นำขบวนนะฮะพี่น้องประชาชนรวมถึงขบวนของ ผู้ชุมนุมในเวลานั้นเข้าไปชุมนุมกันที่บริเวณหน้าบ้านพักสี่เสาเทเวศนะครับ หลังจากนี้นะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะให้ดูบรรยากาศอีกนิดนึงนะฮะว่ารอที่จะเดินทางมา สื่อมวลชนรอที่จะเดินทาง รอที่จะสัมภาษณ์นะครับแกนนำนปช.บางส่วนที่จะได้ ลงมาให้สัมภาษณ์กันต่อนะฮะโดยเฉพาะคุณจตุพรที่ได้ย้ำไปว่ายังอยู่ในห้องพิจารณาคดีซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเองเพิ่งแล้วเสร็จนะครับผมจึงรีบนะฮะลงมาแจ้งข่าวให้ พี่น้องประชาชนที่สนใจติดตามเรื่องนี้ได้รับฟังกันก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้นะก็เป็นกระบวนการที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษาฎีกาคดีชุมนุมนะฮะปิดล้อมบ้านพักสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ อดีตประธานองคมนตรีและก็รัฐบุรุษเมื่อปี 2550 นะฮะคดีนี้เป็นคดีหมายเลขดำที่ 3531/2552 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา เป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องนายนพรุตหรือนายนพรุตวรชิตวุฒิกุลนะครับอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว 2006 นะครับนายวีรศักดิ์ เหมทุลินนายวันชัยนาพุทธานายบริการมุสิกพงศ์อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.นายณัฐวุฒิใสเกื้อเลขาธิการนปช.นายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.นะครับก็เป็นจำเลยที่ 1-7 ในความผิดนะฮะฐานมั่วสุมกันตั้งแต่10คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้ายก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองกรณีนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2550 แกนนำและแนวร่วมนปช.นะครับนำขบวนผู้ชุมนุมหลายพันคนจนถึงหลักหมื่นคนจากเวทีปราศัยกลางที่ท้องสนามหลวงไปยังบ้านพักสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมนะครับเพื่อเรียกร้องกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งซึ่งระหว่างเหตุการณ์ดังกล่าวมีการต่อสู้ขัดขวาง เจ้าพนักงานโดยใช้กำลังขู่เข็นซึ่งจำเลยที่1นะฮะคือนายนพรุตก็ได้ประทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บก็ถูกพิพากษานะครับ ในกรณีนี้ถูกพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลา2ปี8เดือนนะครับคดีนี้นะฮะในศาลชั้นต้นเองก็ได้สั่งนะจำเลยคนละ ที่1นะเป็นเวลา2ปี8เดือนฐานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่นะครับตาม กฎหมายส่วนนายวิรการนายณัฐวุฒินายวิภูแถลงนายแพทย์เหวงก็จำเลย 4-7 นะฮะคนละ2ปี8เดือนเช่นกันนะครับโดยศาล ยืนยันตามพยานหลักฐานและก็ คำให้การของ เจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับก็เห็นว่า จำเลยนะฮะเป็นผู้นำการปราศัยนะฮะแล้วก็ปลุกระดมนะครับฐานมั่วสุมมาตั้งแต่10คนขึ้นไป ส่งเสริมยุยงให้ผู้ชุมนุมนะฮะใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่มีการประทุษร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ ซึ่งก็เป็นความผิดนะฮะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 วรรค 2นะครับแล้วก็ฐานตั้งแต่มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปก่อให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็เป็นหัวหน้าสั่งการซึ่งเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกแล้วไม่เลิกนะครับตามมาตรา 215 วรรค 1 และวรรค 3ตามมาตรา 216 ประกอบมาตรา 83 ซึ่งเป็นการกระทำความผิดกรรมเดียวแต่ผิด กฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามมาตรา 215 วรรค 3 เพียงกรรมเดียวจำคุกคนละ 3 ปีรวมจำคุกนะฮะจำเลยที่ 4-7 คนละ 2 ปี 8 เดือนนะครับนั่นก็เป็น คำพิพากษาล่าสุดซึ่งการ ขอฎีกาในชั้นฎีกาที่จำเลยที่ 4-7 ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อคุณวีรการมุสิกพงศ์นะฮะนายแพทย์เหวงโตจิราการ ก็ดีที่ได้ยื่น ฎีกาไปว่าเป็นการขอฎีกาไป แล้วก็ เป็นการยอมรับ กับคำให้การเป็นการยอมรับรับสารภาพนั้นศาลฎีกาชี้ว่าการรับสารภาพจะต้องดำเนินการตั้งแต่ศาลชั้นต้นนะฮะซึ่งมากับคำรับสารภาพในชั้นอุทธรณ์เนี่ยไม่สามารถกระทำได้ตามวิธีพิจารณาความของกฎหมายอาญานะฮะนั่นก็ศาลก็ชี้มาในลักษณะเช่นนั้นส่วน บทลงโทษที่ จำเลยนะฮะให้ ลงโทษจำเลยสถานเบาหรือรอลงอาญารอการลงโทษนั้นศาลเห็นว่าพฤติการ การกระทำความผิดของจำเลยที่ 4-7 นะครับ เป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงจึงไม่สามารถรอการลงโทษได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ศาลชี้นะฮะ ผมย้ำอีกครั้งนะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านสี่เสาเทเวศเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 กรกฎาคม 2550 นะครับโดยกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการหรือว่านปก.ซึ่งเป็นแกนนำอย่างที่ผมได้เรียนไปไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับคุณวีระมุสิกพงศ์นะฮะนายแพทย์เหวงโตจิราการ นายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยนะครับก็ได้นำผู้ชุมนุมประมาณ หลักหลายพันคนจนถึงหมื่นคนเคลื่อนขบวนจากท้องสนามหลวงไปปิดล้อมบริเวณหน้าบ้านสี่เสาเทเวศนะครับซึ่งเป็นบ้านพักรับรองของ พลเอกเปรมติณสูลานนท์แล้วก็ใช้พักอาศัยในกรุงเทพมหานครเพื่อ กดดันให้ลาออกจากตำแหน่งประธานองคมนตรีนะครับเนื่องจากผู้ชุมนุมเชื่อว่าพลเอกเปรมนะฮะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารในประเทศไทยเมื่อปี 2549 เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาแต่ว่า ทางแกนนำนะฮะไม่สามารถ หาพยานหลักฐานหรือว่าข้อต่อสู้มาทำให้ ศาลเชื่อได้นะศาลจึงพิพากษา ให้นะจำคุก จำเลยที่ 4-7 เป็นเวลาคนละ2ปี8เดือนนะครับโดยไม่รอการลงโทษ ผมย้ำอีกครั้งนะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะวันนี้มีการนำมาพิจารณาในห้องพิจารณาคดีซึ่งก็มีการเล่ารายละเอียดต่างๆรวมถึงอ่าน คำพิพากษาฎีกาถึงรายละเอียดต่างๆนะโดยเฉพาะเรื่องของการเคลื่อนขบวนต่างๆรวมถึงการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะระหว่างเส้นทางการเคลื่อนขบวน คำพิพากษาก็ได้ชี้นะฮะให้เห็นว่าตำรวจได้ตั้งด่านสกัดในหลายจุดโดยใช้แผงเหล็กขวางกั้นและจอดรถบรรทุกของกรุงเทพมหานครขวางถนนนะฮะรวมถึงรถขยะและรถดับเพลิงขวางถนนแต่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้ฝ่าด่านไปนะครับเมื่อขบวนไปถึงหน้าบ้านสี่เสาแกนนำก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงขนาดใหญ่นะครับบนรถบรรทุกปราศัยโจมตีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทั้งหมดนะฮะในขณะที่ผู้ชุมนุมกำลังอยู่ระหว่างการพักรับประทานอาหารเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายาม ฝ่าฝูงชนเข้าไปจับตัวแกนนำนะฮะซึ่ง ตรงนี้เองศาลได้พิพากษาว่าการเข้าไปดำเนินการจับกุมแกนนำและรวมถึงการสลายการชุมนุมทำด้วยความละมุนละม่อมแล้วก็เป็นไปตาม กระบวนการทางกฎหมายเป็นไปตาม พยานหลักฐานนะครับ ทั้งหมดจึง ดำเนินการด้วยความถูกต้องเจ้าพนักงานก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับแล้วก็เป็นการดำเนินการอย่างถูกต้องนะฮะ ในที่สุดนะฮะเมื่อ เจ้าพนักงานตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถดำเนินการจับกุมได้นะครับจึงใช้กระบวนการที่ไล่ขึ้นไปก็คือการ ใช้แก๊สน้ำตาและก็ใช้กระบองต่างๆเข้าไป สลายการชุมนุมจนยุติการชุมนุม ในเวลาต่อมานะครับประมาณ 23 นาฬิกาและวันช่วงเวลาต่อมาก็คือในวันถัดมานะครับก็มีวันที่ 23 กรกฎาคมในเวลาต่อมาก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาและก็แจ้งความดำเนินคดีกับแกนนำการชุมนุมนะฮะจนนำมาสู่การ ขึ้นศาลและก็ดำเนินการจนมาถึงการอ่านคำพิพากษาฎีกาในวันนี้ครับ
น้าก็รอเลย ไม่กดดันนะ ไม่กดดันแล้วน้าจะรอเดินเลย